ให้กำลังใจนะครับทุกคนนะ ขาดเหลืออะไรบอกท่านผอ.เขตเลยนะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าขาดเหลืออะไรให้แจ้งผอ.เขตนะท่านผู้ชม
เอามาเลยนะเอามาเลยได้กินไปก่อน เป็นกำลังใจให้นะทุกคน
อันนี้ทางฝั่งเจ้าหน้าที่นะท่านผู้ชมก็มาอำนวยความสะดวกรับแจ้งความบริเวณศูนย์เยาวชนบ่อนไก่แห่งนี้นะครับ
เสียหายสิ่งที่เข้ามาใส่นี่เหรอ
เนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนจากสน.ลุมพินีนะครับ
ไม่เหลืออะไรนะ มีคนเขาบอกอยู่ติดกับบ้านเกิดเหตุเลย น่าจะใส่ช้อน เดี๋ยวฝากกันนะ รีบคีย์สมัยนี้ดีไม่ต้องเขียนมาก่อนแล้วโอ้โหเมื่อก่อนเขียนแบบเหนื่อยนะ ฝากไว้ครับขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะ เหลืออะไรบอกให้ท่านผู้การเขตนะ เฮ้ เรื่องเงินช่วยเหลือเอาเลยที่สุด พัดลม ไฟ ที่อาบน้ำ อุปกรณ์ต่างๆนะ ของเด็กของเด็ก นมอะไรเงี้ยมีเด็กเยอะ เอาไปเด็กนะ ต้องเงินช่วยเหลือเขาหน่อย เราตัว โอเคนะเดี๋ยวมีอะไรผมได้มาคุยด้วยที ที่ไหนก็ผมไม่อะไร ไม่เป็นไรไม่เจ็บดีแล้ว ขอเขตช่วยหน่อยเผื่อช่วยก็ตอนนี้ก็ เป็นจุด เรียกจุดพักคอยแบบไม่จุดพักคอยดิจุดบรรเทาอ่ะคือผู้ป่วยหรือว่าคนที่รับความเสียหายกันมาที่นี่นะเป็นศูนย์เยาวชนที่บ่อนไก่ก็มีตำรวจมารับแจ้งความ มีกทมเองมาจดข้อมูลต่างๆแล้วก็มีทางพม.ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ทำว่าขั้นแรกคือก็ดูข้อมูลก่อนว่าใครอยู่ที่ไหนแล้วก็ให้ถุงยังชีพให้ที่พักอาศัยความเสียหายต่างๆนะแล้วเดี๋ยว เรื่องความช่วยเหลืออื่นตัวเงินอะไรเดี๋ยวเขาตามมาอีกทีอ่ะแต่นี่คือ one stop service เพราะเราเชิญตำรวจมาเลยเชิญพม.กทม.แล้วก็มีศูนย์สาธารณสุขอยู่ด้วย แล้วคงเป็นที่พักคอยที่นี่แล้วคงจัดเรื่องที่นอนพัดลมที่อาบน้ำให้แล้วก็มีอาหารให้นะครับแล้วก็มีหมอที่คอยดูเรื่องอาการป่วยไข้อยู่ ก็คงเร่งระดมกันเต็มที่นะครับแล้วก็แต่ว่าก็ยังดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะ เป็นดูแลผู้ที่ประสบเหตุนะ ก็แต่ว่าในจุดที่อาคารไฟไหม้ก็มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่4ท่านก็ออกมาหมดแล้วทางนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับ แม่ประชาชนที่อยู่ติดกับบ้านเกิดเหตุเลยเขาบอกไฟมาเร็วมากบ้านเกิดเหตุก็มีผู้สูงอายุท่านหนึ่งแต่เขาหนีมาทันแต่ว่าเขาเองเขาฉุ จับไม่ทันอ่ะฉวยของไม่ได้เลยเพราะว่ามันไฟมันไหม้เร็วมากแสดงว่ามีเชื้อเพลิงเป็นไม้เยอะแล้วก็ลมแรงด้วยตอนนั้นนะก็ตอนนี้คงดูแลผู้เสียหายอย่างใกล้ชิดอ่ะ ก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องที่นอนห้องน้ำอ่ะก็เน้นว่าต้องมีห้องน้ำที่แยกมีที่นอนที่เหมาะสมนะแล้วก็อาหารกินพร้อมแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆส่วนเรื่องเงินช่วยเหลือเนี่ยคงต้องดูระเบียบอีกทีนึงแต่ต้องรีบเอามาช่วยนะก็เป็นสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคงดำเนินการตรงนี้ นะครับก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปแล้วก็ดีใจที่มีคนมาช่วยหลายหน่วยงานนะทั้งการเคหะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันทาง เอกชนหลายหน่วยงานแบงก์กรุงเทพแล้วก็มีคนที่เอาอาหารมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะพอเพียงอยู่ครับ
อาจารย์รายงานตัวเลขผู้ เดือดร้อนแล้วก็บ้านเรือนเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ลงทะเบียนมา80 คนนะแต่ก็เพิ่มแหละเพราะว่าถ้าตัวเลขเบื้องต้นคือไฟไหม้เสียหายใน30 หลัง แต่ถ้าเกิดบ้านที่น้ำฉี่แล้วเสียหายน่าจะเพิ่มอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีบ้านอีกจำนวนมากที่คนเข้าไปอยู่ไม่ได้เพราะมันเสียหายจากน้ำฉี่เข้าไปแล้วก็ส่วนมันเขาตัดไฟแล้วแต่เมื่อกี้เจอทางผู้ในการการไฟฟ้านครหลวงที่มาดูเหตุก็บอกว่าจะพยายามตัดวงจรแล้วคืนไฟให้คือถ้าเกิดในชุมชนนั้นไม่มีไฟก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะมันมืดมากเป็นกรอบเป็นกรอบอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดูแต่ว่าตอนนี้เราก็พร้อมที่จะรองรับตอนนี้ก็ไปเอา ที่นอนหมอนมุ้งมาจากวัดดูแขซึ่งเป็นศูนย์พักคอยหลักของเรา นะก็คงรีบมามันก็เน้นให้เอาพัดลมเอาไฟฉุกเฉินมาด้วยเพราะเดี๋ยวกลางคืนแล้วมันมีความมืด นะก็คงเป็นไอ้ตัวไฟบอลลูนที่ทำให้เกิดแสงสว่าง ก็ประสานงานเต็มที่นะครับ
มีคนบาดเจ็บครับอาจารย์
มีบาดเจ็บอยู่ประมาณ5-6 คนนะแต่ว่าก็เป็นไม่ใช่แดงก็คือเป็นเขียวเป็นเหลือง เขียวกับเหลืองก็คืออาจจะรุนแรงมากหายใจไม่ทันแล้วเกิดอาการนั้นศูนย์ที่ดูแลผู้ป่วยเราอยู่ด้านหน้าตรงแบงก์กรุงเทพว่ามันสามารถรถ ฉุกเฉินเข้าออกได้ง่ายกว่า ก็ให้มีก็ดีมีหมอจากโรงพยาบาลจุฬาประจำเลยเพราะผมว่าเขามีการซ้อมแผนกันมาดีทุกคนก็ทำหน้าที่ตัวเองส่วนศูนย์สาธารณสุขมาดูตรงนี้ก็จะเป็นเคสซึ่งไม่หนักมากดูแบบไม่ครับเป็นลมหายใจไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วผมว่าเขาก็มีการซ้อมการเกิดเหตุที่ได้ที่ดีนะครับ ก็คือบ้านหลังนั้นเข้าใจว่าเมื่อกี้อันนี้เขาพูดนะเราไม่รู้แต่ว่าน่าจะเกิดจากไฟช็อตเพราะว่าเขาบอกว่าสายไฟมันเก่ามากแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยและคนที่อยู่ก็เป็นผู้สูงอายุอยู่คนเดียวไม่ได้ทำกิจกรรมอะไร แต่ว่าไฟมันเกิดแต่นี่คือจากที่เขาบอกเล่าก็ยังไม่มีการตรวจสอบอะไร
อุปสรรคปัญหาการเข้าไปดับไฟ
คือถ้าจะเห็นได้ว่าผมว่าอันแรกคือว่าไอ้ที่เกิดเหตุมันอยู่ใกล้สถานีดับเพลิงมากนะ500-600 เมตรเองรถดับเพลิงมาถึงเร็วมากแต่ผมว่า ที่ หัวแดงก็มีเยอะมี3จุดเลยอยู่หน้าไปหน่อยอยู่ถนนใหญ่แล้วก็อยู่มุมอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าไอ้ทางที่เข้าไปถึงบ้านเนี่ยมันเป็นซอยแคบมาก เล็กแบบผมว่าเมตรกว่าเดินเข้าถึงแล้วการลากสายจะไม่สะดวกและการฉีดน้ำฉีดไม่ง่ายเพราะว่าลักษณะมันจะเป็นหลังคาสังกะสีคลุมอยู่ด้านบนแล้วก็มีอาคารไม้อยู่ด้านล่างถ้าฉีดไปข้างบนเนี่ยมันไปโดนหลังสังกะสีมันก็ไหลไม่โดนมันโดนเชื้อเพลิงเพราะเพลิงมันไหม้อยู่ใต้สังกะสีนั้นรูปแบบการฉีดไม่ได้ง่ายคือถ้าเราจะฉีดแบบข้ามไปเนี่ยมันไม่ลงโดนไฟเพราะหลังคามันบังหมดแล้วหลังคามันก็ไล่น้ำหมดไงนั่นก็เป็นทำให้การมันต้องเข้าไปจอดถึงที่เลย
บ้านที่เป็นไม้เป็นเชื้อเพลิง
ใช่มันก็ต่อเนื่องกัน ผมว่าทางฝั่งส่วนนักก็มีการซ้อมอยู่นะแต่เขาอาจจะให้ประชาชนเป็นส่วนร่วม
ก็ท่านผู้ว่าก็ยังบอกว่านะท่านผู้ชมครับ
ผมว่าก็มีการดำเนินการอยู่พอสมควรแหละเพราะว่าเมื่อกี้ทางถามท่านผอ.ป้องกันบรรเทาท่านบอกว่ามีการซ้อมกู้ภัยอะไรเขาก็มากันเร็วนะกู้ภัยก็แป๊บเดียวมาถึงนะ ผมว่ามีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาประชาชนไปส่วนร่วมในการซ้อมอ่ะแต่ว่าตอนหนึ่งก็คือพวกถังแดงที่อาจจะหมดอายุอะไรเงี้ยก็มา ตรวจสอบอีกทีครับก็ไม่เป็นไรผมว่าอย่าเพิ่งไปสรุปว่าอะไรเป็นไรเราฟังให้เยอะแล้วเดี๋ยวเรามา หาข้อปรับปรุงอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ฟังให้เยอะอะไรนะ เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันนะว่าปัญหาเกิดขึ้นอะไรหัวแดงน้ำพอไหมการเข้าถึงยังไงลำดับความหลังรถที่จอดเกะกะมีไหมอาจจะมีรถที่จอดทิ้งอยู่กีดขวางทางรถดับเพลิงเข้าแล้วเข้าไม่ออกอะไรเงี้ยหรือก็มีอาจจะมี ไอ้กู้ภัยบอกว่าไม่มีเงินซื้อน้ำมัน คือมีแค่ปั๊มนี้น้ำมันอะไรเงี้ยคงต้องฟังหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็สรุปเพราะตอนนี้คงไม่ใช่เวลาที่มานั่งโทษว่าใครผิดใครถูกนะก็คงช่วยเหลือผู้ประสบเหตุก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยๆดูว่าจะปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นซึ่งผมว่ามันก็เป็นบทเรียนซึ่ง ก็ดีอ่ะมีบทเรียนทำให้เราทำอนาคตได้ดีขึ้น
ต้องทำแผนสำหรับชุมชนแออัดโดยเฉพาะไหมครับเพราะว่ามันมีหลายชุมชนที่เป็นลักษณะ
ดีแล้วต้องมีแผนมาทุกอันอ่ะเพราะที่น่ากลัวคอนโดก็น่ากลัวนะอาคารสูงเพราะจริงแล้วคงไม่ได้เพราะขนาดหรอกต้องมีแผนครอบคลุมสถานบันเทิง หรือว่าที่เราเคยพยายามเน้นว่าสถานบันเทิงเองก็น่ากลัวเพราะว่า เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยคนจำนวนมากทางออกแล้วบางคนก็อยู่ในสภาพที่อาจจะแบบสติไม่100%อะไรเงี้ย แล้วผมว่าก็ที่เน้นไปล่าสุดคือเน้นเรื่องสถานบันเทิงไม่ใช่โควิดอย่างเดียวเน้นเรื่องการทั่วไปด้วยนั้นไม่ใช่ว่าชุมชนแออัดนะผมว่าทุกส่วนอาคารสูงต้องทุกอย่างต้องมีการดูแลครับ
ที่
ก็อยู่ก่อนที่นี่แน่นอนการเคหะเองก็มีเสนอมาเหมือนกันก็มีห้องว่างอยู่ได้ไปอยู่ชั่วคราวก่อนนั่นแหละผมว่ามีคนมาช่วยกันเยอะแล้วก็ผมว่าตรงนี้ก็โชคดีอย่างคือเป็นศูนย์กลางของกทมนะมีทั้งศูนย์สาธารณสุขมีทั้งศูนย์เยาวชนมีสถานีดับเพลิงแล้วตรงนี้ก็ดีที่มีทรัพยากรกทมอยู่เยอะซึ่งสามารถจะช่วยเหลือได้ โอเคนะ
นี่ถือเป็นสาธารณภัยครั้งแรกครั้งใหญ่ของหลังจากการรับตำแหน่งของท่านชัชชาตินะฮะนั่นมองว่ายังไง
ก็ธรรมดาผมว่ามันก็เป็นเรื่อง ปกติเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองอ่ะเราก็ต้องมาดูแลแล้วก็มาเอาบทเรียนจากตรงที่ดีขึ้น แต่ก็ยังดีที่ไม่มีคนเสียชีวิต โอเคขอบคุณนะครับ
อาจารย์ครับสวัสดีนะครับ